โซ่เวรี เรตติ้งที่หนึ่งไปเลยจ้า ปังมากเลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องนี้ ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับละครโซ่เวรีได้รับความนิยมแบบสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การันตีได้ในโลกออนไลน์ที่กระหน่ำติดแฮชแท็กถึงโซ่เวรี ล่าสุด ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาติดแฮชแท็กโซ่เวรี อี พี หก ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย มีผู้เข้าชมทางออนไลน์มากกว่า สองล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อย วิว พร้อมกับยอดทาง Facebook Live พุ่งแรงแบบต่อเนื่อง และเรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง คงเป็นเครื่องยืนยันถึงความปังละครเรื่องนี้เป็นอย่างมากล่ะค่ะสำหรับใครที่พลาดในการติดชมก็สามารถ ไปติดตามและให้กำลังใจในละครโซ่เวรีในทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และทาง Facebook Live Fanpage ซี เอช เจ็ด เอช ดี หรือรับชมผ่านทางย้อนหลังบักกะบูมทีวีนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่พลาดก็สามารถไปหาติดตามย้อนหลังกันได้ค่ะ